พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
มาดูการพัฒนาจิตตามแนวทางพระพุทธศาสนากันนะครับ ความหมายของสติสัมปชัญญะ สมาธิ ปัญญา สติคือความนึกได้ ระลึกได้ การระลึกถึงสิ่งที่ทำ เช่น นักเรียนมีหน้าที่เรียนหนังสือ ก็ต้องตั้งใจศึกษาเล่าเรียน สัมปชัญญะคือการรู้ตัวว่าทำอะไรอยู่ สมาธิคือความตั้งมั่นของจิต สงบมั่นคงไม่วอกแวกปัญญาคือความรอบรู้หรือชาญฉลาดในสิ่งต่างๆ วิธีปฏิบัติตนในการบริหารจิตและเจริญปัญญา การบริหารจิตและเจริญปัญญาเป็นวิธีการที่ทำให้จิตใจสงบ เกิดสมาธิและเกิดปัญญา หรือความรอบรู้ สามารถคิด วิเคราะห์ แก้ปัญหา และทำงานให้สำเร็จลุล่วงได้ดีนะครับ วิธีการฝึกบริหารจิต คือการตั้งใจทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดด้วยความเอาใจใส่ มุ่งมั่นให้สำเร็จ เช่น การอ่านหนังสือเตรียมสอบ ต้องใช้สมาธิ ตั้งใจจดจ่อกับเนื้อหาในหนังสือที่อ่าน จึงจะเกิดความเข้าใจ และจดจำได้ขึ้นใจนะครับ มาดูประโยชน์ของการบริหารจิตและเจริญปัญญากันนะครับ ทำให้มีสติ ความจำดี เรียนรู้เข้าใจอะไรได้ง่าย อารมณ์ผ่องใส จิตใจเบิกบานจิตใจสุขุมรอบคอบ พิจารณาไตร่ตรองก่อนทำ รู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี ดำเนินชีวิตโดยไม่ประมาท การฝึกการยืน การเดิน การนั่ง และการนอนอย่างมีสติ นักเรียนครับ ในการดำเนินชีวิต เราต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกายตลอดทั้งวัน ดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรฝึกอิริยาบถต่างๆ ด้วยสติและสัมปชัญญะ โดยมีวิธีปฏิบัติดังนี้นะครับ ยืน ยืนตัวตรง ขาชิด มีสติตั้งมั่น ภาวนาว่า ยืนหนอ ยืนหนอ เดิน จิตอยู่ที่เท้าของทุกย่างก้าว มีสติตั้งมั่น ภาวนาว่า เดินหนอ เดินหนอ นั่ง ตั้งกายให้ตรง มีสติรู้ตัวว่านั่งอยู่ ภาวนาว่า นั่งหนอ นั่งหนอ นอน ในท่าที่สบาย มีสติรู้ตัวว่านอน ภาวนาว่า นอนหนอ นอนหนอ การฝึกกำหนดรู้ความรู้สึกทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ นักเรียนครับ ประสาทสัมผัสทั้งห้าคือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เป็นสิ่งที่ได้รับความรู้สึกต่างๆ ดังนั้นเราต้องมีสติควบคุมประสาทสัมผัส ให้มีสติอยู่เสมอนะครับ การมีสติจะทำให้เกิดปัญญา เมื่อเกิดปัญญาแล้วเราจะสามารถดำเนินชีวิตได้โดยไม่ประมาทนะครับ ตาเห็นรูป หูฟังเสียง จมูกดมกลิ่น ลิ้นรับรส กายสัมผัสร้อนเย็น หนาว อ่อน แข็ง กระทบใจ แล้วกำหนดรู้ ใจรับอารมณ์จากสัมผัสทั้งห้า คือ ตา หู จมูก ลิ้น และกาย เกิดธรรมารมณ์ที่ใจ เช่น ชอบ ไม่ชอบ ดีใจ เสียใจ โลภ โกรธ หลง มีสติกำกับใจให้รู้เท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น การกำหนดรู้เท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น สัมผัสทั้งห้า ทำให้เกิดปัญญานะครับ การฝึกสมาธิในการฟัง การอ่าน การคิด การถาม และการเขียน ในการศึกษาเล่าเรียน นักเรียนควรมีสมาธิในการฟัง การอ่าน การคิด การถาม และการเขียน โดยมีวิธีปฏิบัติดังนี้นะครับ การฟัง ตั้งใจฟัง จับใจความให้ได้ว่าเป็นเรื่องอะไร มีประโยชน์อย่างไร การอ่าน มีสมาธิในการอ่าน ตั้งใจอ่าน ให้รู้ได้ว่าอ่านเรื่องอะไร มีประโยชน์อย่างไร การคิด คิดในสิ่งที่ฟัง และอ่านมาแล้วว่ามีประโยชน์ อะไรมีโทษ และคิดอย่างมีเหตุผล การถาม เมื่อไม่เข้าใจในสิ่งที่ตนเองฟังหรืออ่าน ให้ถามในสิ่งที่สงสัย การเขียน เขียนบันทึกสิ่งที่ได้จากการฟัง อ่าน คิด และถาม เพื่อนำไปเป็นข้อมูลสำหรับการเรียนนะครับ